อาการของ ToyotaVigo นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ มันจะชอบรั่วตรงฝาหน้านะครับ ตรงฝาหน้าของเครื่อง 2.7 VVTi เนี่ย มันจะมี O-ring นะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัว O-ring เนี่ย มันจะมีอาการรั่วซึมออกมานะครับ บ่อยมากเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ สืบเนื่องมาจากมี FC ถามเข้ามานะครับว่า ผมไม่มีเครื่องมือที่จะยกเครื่องออกมานะครับสำหรับ ToyotaVigo 2.7 VVTi นะครับ ซึ่งถ้าไม่ยกเครื่องทำในรถได้ไหมนะโอเค พอดีมีจังหวะรถ ToyotaVigo นะครับเข้ามาพอดีผมก็จะรีวิวนะครับ แต่จริงๆเนี่ยคือยกเครื่องออกมามันทำง่ายกว่านะครับผมก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่ามี FC ขอเข้ามาก็รอจนกว่ามีรถที่เป็นแบบนะครับผมก็เลยจะต้องมาถ่ายให้ดูนะครับแต่ถ้าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับถ้าเป็น Vigo ที่เป็น4ประตู4ล้อขับเคลื่อน4ล้อนะครับการรื้อเนี่ยจะลำบากมากเลยนะครับอันนี้คือเป็น ToyotaVigo ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดาก็ทำได้เกียร์ออโต้ก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยจะทำง่ายกว่านะครับแต่ถ้าเป็นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะลำบากมากเลยนะครับยกเครื่องออกมาง่ายกว่านะครับแต่ตัว Fortuner ผมก็เคยรีวิวอยู่แล้วนะครับว่าถอดฝาสูบโดยไม่ต้องยกเครื่องนะครับ คือมันทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะลำบากนิดนึงนะครับแต่เนื่องจากว่า FC ขอเข้ามานะครับลำบากขนาดไหนผมก็จะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อ FC ของผมนะครับผมขั้นตอนก็ต้องรื้อฝาครอบวาล์วออกก่อนนะครับรื้อสายไฟออกนะครับหรือในส่วนต่างๆที่อยู่รอบข้างของเครื่องยนต์ออกไปนะครับซึ่งขั้นตอนในการรื้อก็เหมือนกับเรารื้อเครื่องนั่นแหละครับรื้อออกมานะครับแต่ว่าสายไฟอาจจะต้องไม่ต้องรื้อหมดนะครับหรือเป็นแค่บางจุดนะครับตัวนี้จะสังเกตนะครับว่ามันรั่วตรงข้างๆนะครับซึ่งเป็นที่อยู่ของตัวโอริงฝาหน้านะครับเราต้องรื้อแข้งลงมานะครับเพราะว่าน็อตยึด ฝาหน้าของเครื่องเนี่ยมันถูกยึด โดยแข้งชั้นที่2นะครับแข้งจะมี2ชั้นนะชั้นแรกเนี่ยเป็นแข้งที่เป็นเหล็กอัด ขึ้นรูปแข้งนะครับ แล้วก็ชั้นที่2จะเป็น แข้งของอลูมิเนียมนะครับซึ่งเราจะต้องรื้อมันออกมานะครับ แข้ง ชั้นแรกเนี่ยจะยึดโดย ใช้น็อตเบอร์10นะฮะ แล้วก็แข้งอลูมิเนียมใช้น็อตเบอร์12นะครับแล้วก็ถอด น็อตรอบหัวหมูตัวล่างนะที่ยึดอยู่กับแข้งออกไปด้วยนะครับ นั่นก็จะเป็นการที่เราจะต้องถอดแข้งออกมานะครับ เพราะว่าน็อตที่ยึดฝาหน้าเนี่ยมันมาอยู่ใต้แข้งนะอันนี้ คือสิ่งที่ลำบากนะครับ เราก็ต้องรื้อออกมานะครับ ในส่วนของ ตัวแข้งตัวที่2เนี่ยอาจจะรื้อลำบากนิดนึงนะครับ ผมก็ จะมีการ เห็นไหมฮะ เวลาเรารื้อแข้ง แรกเสร็จเนี่ยมันจะมีแข้งที่2เราก็ต้องรื้อออกมานะครับ เพราะว่า เห็นไหมน็อตมันยึดอยู่กับฝาหน้าน็อตเบอร์12นะครับมันจะยึดอยู่ฝาหน้า4ตัวนั่นก็ต้องถอดออกไปนะครับ จะลำบากนิดนึงนะแต่ก็ถอดได้เหมือนกันนะครับ ข้อควรระวังนะก็ควรถอด ขั้วแบตเตอรี่ออกไปก่อนนะครับถอดออกไปก่อนเลยเดี๋ยว มันเกิดอุบัติเหตุได้นะเดี๋ยวจะเกิด ไฟแลบอะไรต่างๆนะก็ถอดขั้วแบตเตอรี่เพื่อความ ไม่ประมาทนะครับ แล้วก็เวลา ที่ใช้แม่แรงนะ ขึ้น แล้วลองสามขาเนี่ยต้องลองให้ดีๆนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการรื้อเหมือนที่ผมกำลังทำให้อยู่นะครับเผื่อเพื่อนๆจะทำตามนะครับก็ตรงนี้ก็ระมัดระวังนะครับและที่สำคัญก็ระวัง น้ำมันหยดใส่หัวด้วยนะครับเพราะว่า เวลารื้อเนี่ย มันจะมีน้ำมันเครื่องไหลลงมาเรื่อยๆนะอันนี้ต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ ในการรื้อเนี่ย ก็จำน็อตไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าน็อตฝาหน้าเนี่ยมันเยอะเหมือนกันนะครับมันมีตั้งแต่เบอร์12แล้วก็เบอร์14นะฮะก็ผสมกันนะครับ แล้วก็มีน็อตยึด ตัว ฐานของ คอมเพรสเซอร์แอร์นะเราก็ต้องรื้อออกแล้วก็ น็อตยึดตัวตั้ง สายพานหน้าเครื่องก็ต้องรื้อออกไปนะครับหลังจากที่เรารื้อออกมานะครับเราก็จะได้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับ เปื่อยๆนะฮะซึ่งสามารถรื้อฝาสูบได้ง่ายเลยนะฮะ อันนี้เหลือแต่ฝาสูบนะที่เราจะต้องรื้อออกมานะครับ ตัวนี้คือฝาหน้ามันนะครับฝาหน้ามันจะมี O-ring เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็น O-ring นะฮะ O-ring จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งจะอยู่ข้างล่างนะฮะ เราต้องเปลี่ยนให้หมดเลยนะฮะ3ตัวมันจะอยู่ ตรงฝาหน้านะอีกตัวหนึ่งจะอยู่ ระหว่าง ตัว ฝาหน้ากับตัวแข้งที่เป็นอลูมิเนียมนั่นก็คือ4ตัวนะ อันนี้เราต้องเปลี่ยนทิ้งออกไปนะหลังจากนั้นเราก็ต้องทากาว นะครับกาวทาให้ รอบ ตรงฝาหน้าก่อนที่เราจะประกบใส่นะครับขั้นตอนนี้ ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ตัวฝาหน้าเนี่ยจะมีปั๊มน้ำมันเครื่องติดอยู่กับฝาหน้านะครับแล้วก็ตัวเพลาของ ข้อเหวี่ยงเนี่ยจะมีมุมสำหรับ เหลี่ยม ที่จะไปปั่นตัว ปั๊มน้ำมันเครื่องเพื่อจะไปเลี้ยง ส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ที่มีการหมุนนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่ใส่เข้าไปเสร็จเนี่ยมันจะแนบสนิทนะครับแล้วเราจึงเอาน็อตเข้าไป ร้อย ตรงฝาหน้าเพื่อจะไปยึดกับเสื้อเครื่องนะครับ เราอย่า ใส่โดยฝาหน้าไม่สนิทกับตัวเสื้อเครื่องนะครับเดี๋ยวจะเกิดอาการแตกได้นะครับฝาหน้าแตกได้อันนี้สำคัญเลยนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จเนี่ยเราต้องไล่ตัวล่างขึ้นไปตัวบนนะครับ เพราะว่า ตัวล่างเนี่ยมันจะไปประกบกับปั๊ม น้ำมันหล่อลื่นนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับในส่วนของปั๊มน้ำไม่จำเป็นต้องถอดออกนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำเนี่ย มันไม่ติดอะไรติดแค่น็อต ปลายของมัน2ตัวนะก็ถอดออกไปได้เลยนะครับ ในส่วนของ ท่อบายพาสน้ำที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็สำคัญนะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ น็อตยึดข้างหลังจะมีน็อตเบอร์12อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ ต้อง ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ฝาหน้าแตกหักได้นะครับ ในการประกอบก็ต้องค่อยๆประกอบขึ้นไปเพราะว่าประกอบในรถเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับประกอบอยู่ข้างนอกรถ นะครับ อันนี้ก็ต้องค่อยๆขันเข้าไปนะครับ ที่จำน็อตนะครับเพราะว่าน็อตเบอร์12เนี่ยที่อยู่ ตรงฝาหน้าเนี่ย มันจะมี2ตัวที่อยู่ตรงปั๊ม น้ำนะครับแล้วก็ มุม2มุมเนี่ยจะเป็น น็อตตัวเมียนะครับแล้วก็มีน็อต ตัวล่าง ที่ เอาฝาหน้าไปประกบกับตัวเสื้อเครื่องเนี่ยมันจะมีน็อตเบอร์12ยาวอยู่ทั้งหมด3ตัวนะ อันนี้ต้องจำให้ดีนะอย่าไปสลับกับน็อตที่ยึดกับตัว ฐานของ คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะ ยึดกันไม่ถึงเพราะว่ามันจะมีความสั้นความยาวไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้อีกด้วยนะครับส่วนน็อตเบอร์14เนี่ย จะมีความยาว ของเกลียวนะหรือว่าความยาวของน็อตเนี่ยเท่ากันอันนี้ไม่ต้องจำนะก็ใส่ได้เลยนะครับ มีจำแค่น็อตเบอร์12นะครับ มันจะมีอยู่ตรงกลางของฝาเครื่อง1ตัว ตรงข้างปั๊มน้ำ2ตัวตรงปีกของ ฝาหน้า2ตัวแล้วก็ตรงใต้ ข้างๆผู้เล่ปั่นสายพานเครื่องอีก1ตัวนะครับแล้วก็มีอีก2ตัวนะครับยึด ตัวของ ฐานคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะมันก็จะยึดกับตัว ดันสายพานเครื่องนะครับโอ้มันก็เยอะเหมือนกันนะอันนี้ ต้องจำให้ดีนะต้องจำให้แม่นเลยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย จะสับสนนะครับ เมื่อเราประกอบฝาหน้าเสร็จนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องประกอบ แข้งตัวล่างนะครับจะสังเกตได้นะจะมี O-ring เห็นไหมครับ O-ring อีกตัวหนึ่ง เราก็ต้องเปลี่ยนออกไปนะฮะอันนี้สำคัญเลยเพราะว่ารถเมื่อใช้งานมาเนี่ยยิ่งมีระบบเชื้อเพลิงที่เป็น LPG หรือว่า NGV นะฮะหรือว่า แก๊สนะครับมันจะเกิดความร้อนสะสมมากนะมันก็จะทำให้ตัวยางซึ่งเป็น O-ring หรือว่าซีลเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วมากเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เวลาเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องใช้ของแท้เลยนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ เมื่อเราประกบ ตัวแข้งที่เป็นอลูมิเนียมเข้าไปนะครับ เราก็ต้อง ขัน น็อตนะครับเบอร์12ให้แนบสนิทนะครับ เมื่อขันแนบสนิทแล้วนะครับเราถึงจะใส่น็อตรอบหัวหมูนะครับอย่าใส่น็อตรอบหัวหมูก่อนนะครับ เพราะ ถ้าเราใส่น็อตรอบหัวหมูก่อน เวลาเราขันแข้งเข้าไปเนี่ยมันจะไม่แนบสนิทนะครับอันนี้ข้อควรระวังนะครับ ฉะนั้นเวลา วิธีในการใส่เนี่ยผมก็บอกรายละเอียดไว้หมดแล้วนะครับ เมื่อประกอบแข้งตัวอลูมิเนียมเสร็จเราก็ ขึ้นแข้ง เหล็กขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะตัวนี้จะมีน็อตยึดเบอร์ 10นะครับทั้งหมดเลยนะก็ ประกอบตามที่ผมบอกเนี่ยก็ แก้ปัญหาเรื่อง น้ำมันรั่วได้เลยนะครับในการที่เราไม่ต้องยกเครื่องออกมาทำนะ อันนี้คือ รถสำหรับขับเคลื่อน2ล้อนะครับขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะลำบากกว่านี้ขึ้นอีกนะครับ ก็ขอกันมาได้นะครับสำหรับว่าอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผม ถ้าในอู่ มีงานหรือว่ามีเรื่องที่เพื่อนๆขอผมก็จะรีบถ่ายให้ดูแล้วก็มารีวิวให้เห็นกันนะครับ ที่ผมรีวิวเนี่ยผมอยู่บนลิฟต์ยกเครื่องนะครับ หรือว่าบนหอยยกเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้3ขาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ลองสามขาให้ดีนะเดี๋ยวสามขาล้มมาเดี๋ยว เราจะเจ็บตัวนะครับ เวลาลองเนี่ยก็ต้องลองตรงคัสซีมันนะ คัสซีนี่ก็ ไปดูตรงที่มันใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ลองตรงนั้นครับแล้วก็ค่อยๆ ขันน็อตออกมาแล้วก็ ค่อยๆถอดอุปกรณ์มันมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมทำอยู่บนลิฟต์นะอาจจะ มีความคล่องตัวนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำอยู่ บนพื้นแล้วก็ขึ้นแม่แรงแล้วก็ลองด้วยสามขาเนี่ย อาจจะทำงานยากลำบากมากกว่านี้นะครับ อันที่ถอด ฝาหน้าโดยที่ไม่ต้องยกเครื่องออกมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ ได้นี่ก็คือเราไม่ต้องถอด เครื่อง ออกมานะครับ ซึ่งเวลาเราถอดเครื่องออกมาเนี่ย มันจะรื้อเยอะมากกว่านะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ เวลาประกอบเนี่ย มันจะไม่ค่อย สะดวกสบายเท่าไหร่นะเวลาเราขันน็อตหรือว่าเรา จะถอดอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแคบนะครับอันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับ ส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือ อุปกรณ์ที่เราถอดออกมาเนี่ยมันจะน้อยชิ้นนะเราก็จะล้างเนี่ยน้อยไปนะอันนี้คือข้อดีนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องดีกว่านะครับผม นะครับหลังจากนั้นก็มีการติดเครื่องนะอย่าเพิ่งเร่งเครื่องก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันรั่วหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญให้น้ำมันเครื่องไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ที่มีการหมุนนะครับ แล้วก็ดูรอยรั่วรอยซึมนะฮะ ก็ขอกันมาผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับ FC ที่อยากเห็นนะครับ วิธีถอด ฝาหน้าหรือว่าแก้ปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วตรงฝาหน้าเนี่ย โดยไม่ต้องยกเครื่องออกมันก็มีวิธี ตามที่ผมทำมานะฮะก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม